คลิปนี้นะครับจะมารีวิวน้องซากุระกันนะครับ น้องนะครับเป็นสายซุ่มโจมตีแนวหลังนะครับ skill ของน้องนะครับจะโปรยซากุระนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ทีมนะครับ สมมติว่าเราลง พี วี พี นะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับโดนกลีบซากุระนะครับ ฝ่ายเรานะครับจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับมีทั้งหมด ห้า ตัวนะ ฝ่ายเราก็ได้ buff เพิ่มพลังโจมตีคูณห้าเลยนะครับ ลืมบอกการจัดท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้งก็ใส่โจมตีล้วนครับ ออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะ เดี๋ยวลองเอาน้องซากุระนะครับ มาลองกับทีมจิ้งจอกดูนะครับ
Light protect me! For the king! Witness the might of the seas!
นี่ครับจะเป็น buff ของน้องซากุระนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ทุกตัวฝ่ายเรานะคูณห้าเลยนะครับ ทีมจิ้งจอกถือว่าใช้ได้ดีนะครับ แต่มันจะรีด damage ไม่สุดนะ เดี๋ยวผมจะไปลองกับทีมอื่นกันดีกว่านะครับ
Two thousand years later.
เอามาลองกับทีมน้องฉลามดาโกโก้ดูนะครับ
No retreat, no surrender.
Witness the might of the seas!
I shall keep my darkness be gone!
Sprouts grow.
You were not invited!
Witness the might of the seas!
Right that down!
Light the way!
Sprouts grow.
Darkness be gone!
Shatter.
I shall keep my oath.
Witness the might of the seas!
Not invited!
Sprouts grow.
Darkness be gone!
ทีมน้องฉลามค่อนข้าง work นะครับ
My light will never go out!
damage ซากุระล้านหกนะครับ ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งทีมฉลามกันนะครับ ฉลามของผมเน้น damage นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะ แกะก็ใส่เป็น cool time ล้วนครับ ออฟรองก็ลดความเสียหายครับ สมุนไพรก็เน้นลดความเสียหายครับ แล้วก็ cool time นะ cool time ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนซากุระก็ใส่โจมตีล้วนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ